ติดเมื่อกี้น่าจะเป็นเกมที่แล้วนะ
เออ
อุ้ยพ่อ
เออ
อีกกี่วิอ้ายสึนามิจะมาแล้วอีกไม่กี่วิ ได้อยู่เยอะ
เออ
ผ่านอยู่ผ่านอยู่ ยังผ่านอยู่
เออ
สึนามิอันใหญ่ว่า
เออ
นิวได้แค่นี้ต้องลด เอาบ้านเตี้ยๆไม่ได้ดิมันจากสึนามิไม่ใช่เหรอ
เออ
นิวจะเอาบ้านเป็นกระจกไปเลย
อืม
จะได้มองเห็นสึนามิ สึนามิสึนามิ อุ้ยอันนี้ก็ ใหญ่เกิน
อืม
บนไดไงบนไดแค่สองก็พอ
อืม
อันบักเอกบันได
นิวขนมให้ด้วยเนี่ยซื้อเนี่ย
ที่ว่าต้องมีบล็อกอัน หมด
กินเลย
นี่ไงบันได บนไดบนไดบนได นี่เป็นไงเดี๋ยวอันนี้ลบนะ
เออ
อุ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
เออเหาะเหาะ
อืม
พ่อไม่กี่วิ สึนามิจะมา
มาแล้ว มาแล้ว
นิวตูเย่แน่นอน
จุดนี้อะไรเนี่ยเนี่ย
นิวตูเย่แน่นอนเลยพ่อ มันมีซอมบี้มา ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ
นั่นหลบรถ
อืม
เพื่อนขออยู่ด้วย
รถมีคน
อยู่ด้วยคน
อืม
โอ้ รอด ว้าขึ้นมาได้ เปิด นิวทำประตูเพื่อนพัง อ้ายมันเข้ามาได้
อืมอะไรอ่ะ
ซอมบี้
เออ
ช่วยด้วยค่ะช่วยหนูด้วย
เออ เออซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เออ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 
วายมันไล่เพื่อน
อืม
วาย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 
อืม
ตามไม่ทันเร็วตามไม่ทันเร็ว
เดี๋ยว
ไปกันต่อ
อีก1 นาที13 วิ
จะไม่ทันแล้ว เร็วรีบสร้าง
อืม ได้งั้นแหละ
เพราะบันไดเราลืมบันได ลบทีหลังได้ไหมอ่ะ
อืม
เดี๋ยวนะบันได
เร็ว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 
อยู่กำลัง เพื่อนอะไรเนี่ย
อืม
เอาประมาณนี้เนาะบ้านเราไม่เยอะหรอกมากหรอก
อืมอืม
แล้วภัยพิบัติจะมา ภัยพิบัติจะมาแล้ว บานกระจกที่นิวบอก อะไรอ่ะ สร้างที่สูงอันนั้นกำลังมา ลาวาขนาดใหญ่กำลังมา
อืม
เอ้าแล้วมาแค่นี้เราก็ไม่บอกกัน
อืม ขึ้นก็ลงมา
ว้า นิวยังไม่ตุยเย่
เออ
อุ้ยนิวว่านิวอยู่บนนี้ปลอดภัยอะ ว้า
เออ
ตุยเย
ว้า
่ ตายแล้ว
ตายแล้ว
ลบพวกนั้นก่อนอ้าวตายอีกแล้ว เร็วเราจะสร้างไว้ได้แล้ว บ้านเราไม่ต้องยาวมากเนาะ
อืม
อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวได้ แต่บ้านยาวนะ
เดี๋ยวขึ้นยายไม้แกะ
ไม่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  Xbox Time เร็วเลยอีกไม่กี่วิ
เออเด็กดีพาไปเอง
ไม่นะนิวต้องไปอยู่ข้างบนก่อน พ่อ ไม่กี่วิ นิวจะ
อีก 10 วิ9แล้ว
นิวตายแน่เลย นิวตัวเย่แน่เลยแล้วนิวตก ภัยพิบัติ โจมตีไม่เป็นไรอันนี้โจมตี ว้ายนี่ไงบ้านนิวปลอดภัยเพราะว่ากระจกมันตามนิวมันไม่ขึ้นมา
ไหนอะ
นี่ไง <laughs> วาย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  นิวบอกแล้วนิวสร้างดีไหมล่ะ
ไอ้ที่ ลูกยายเหมือนเมื่อกี้อะ
ใช่ซอมบี้มันเหมือนเมื่อกี้เลย อุ้ยนิวบอกแล้วว่านิวเป็นคนสร้างบ้านเก่ง <laughs> บอกแล้ว พ่อ
นี่เอาเดียว
เขาบอกว่าถ้าซอมบี้อยู่ใต้ร่มอ่ะจะไม่เป็นไรแต่ถ้าโดนแดดมันจะไหม้ใช่ไหมแต่ซอมบี้ที่เนี่ยโดนแดดปุ๊บไม่เป็นอะไรเลย
อืม อืม
นี่เป็นไงพ่อบ้านนิวเสร็จเรียบร้อย
อืม
ต่อไปการวางกระจก ชั้นที่สอง ได้อยู่
เออ
ผ่านอยู่ผ่านอยู่ ยังผ่านอยู่
เออ
สึนามิอันใหญ่จะได้ไหมนะพ่อมันสุดแล้วอ่ะ
เออ เออ
นิวได้แค่นี้ต้องลด เอาบ้านเตี้ยๆไม่ได้ดิมันจากสึนามิไม่ใช่เหรอ
เออ
นิวจะเอาบ้านเป็นกระจกไปเลย
อืม
จะได้มองเห็นสึนามิ สึนามิสึนามิ อุ้ยอันนี้ก็ใหญ่เกิน
อืม
บนไดไงบนไดแค่สองก็พอ
อืม
อันบักเอกบันได
นิวขนมฝีมือเนี่ยซื้อเนี่ย
นี่ว่าต้องมีบล็อกอันนี้ หมด
ฝีมือ
นี่ไงบันได บนไดบนไดบนได นี่เป็นไงเดี๋ยวอันนี้ลบนะ
เออ
อุ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
เออเหาะเหาะ
อืม
พ่อไม่กี่วิ สึนามิจะมา
มาแล้ว มาแล้ว
นิวตุเย่แน่นอน
เธอตดนี้อะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นิวตุเย่แน่นอนเลยพ่อ มันมีซอมบี้มา ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ
หลบรถ
อืม
เพื่อนขออยู่ด้วย
รถยุโรปบ่มีคน
อยู่ด้วยคน
อืม
โอ้ รอด ว้าขึ้นมาได้ เปิด นิวทำประตูเพื่อนพัง อ้ายมันเข้ามาได้
อืมอะไรอ่ะ
ซอมบี้
เออ
ช่วยด้วยค่ะช่วยหนูด้วย
เออ เออซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เออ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 
วายมันไล่เพื่อน
อืม
วาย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 
อืม
ตามไม่ทันเร็วตามไม่ทันเร็ว
เดี๋ยว
ไปกันต่อ
อีก1 นาที13 วิ
จะไม่ทันแล้ว เร็วรีบสร้าง
อืม ได้งั้นแหละ
พอบันไดเราลืมบันได ลบทีหลังได้ไหมอ่ะ
อืม
เดี๋ยวนะบันได
เร็ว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 
หนูกำลัง เพื่อนอะไรเนี่ย
อืม
เอาประมาณนี้เนาะบ้านเราไม่เยอะแล้วมากหรอก
อืมอืม
แล้วภัยพิบัติจะมา ภัยพิบัติจะมาแล้ว บานกระจกที่นิวบอก อะไรอ่ะ สร้างที่สูงอันนั้นจะกำลังมา ลาวาขนาดใหญ่กำลังมา
อืม
เอ้าแล้วมาแค่นี้เราก็ไม่บอกกัน
อืม ขึ้นกำลังมา
ว้า นิวยังไม่ตุยเย่
เออ
อุ้ยนิวว่านิวอยู่บนนี้ปลอดภัยอะ ว้า
เออ
ตุยเย
ว้า
่ ตายแล้ว
ตายแล้ว
ลบพวกนั้นก็ เร็วเราจะสร้างไว้ได้แล้ว บ้านเราไม่ต้องยาวมากเนาะ
อืม
อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวได้ แต่บ้านยาวนะ
เดี๋ยวขึ้นยายไม้แกะ
ไม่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  Xbox Time เร็วเลยอีกไม่กี่วิ
เออเด็กดีพาไปเอง
ไม่นะนิวต้องไปอยู่ข้างบนก่อน พ่อ ไม่กี่วิ นิวจะ
อีก 10 วิ9แล้ว
นิวตายแน่เลย นิวตัวเย่แน่เลยแล้วนิวตก ภัยพิบัติ โจมตีไม่เป็นไรอันนี้โจมตี ว้ายนี่ไงบ้านนิวปลอดภัยเพราะว่ากระจกมันตามนิวมันไม่ขึ้นมา
อืม ไหนอะ
นี่ไง <laughs> วาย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  นิวบอกแล้วนิวสร้างดีไหมล่ะ
ไอ้ที่ ลูกแย่เหมือนเมื่อกี้อะ
ใช่ซอมบี้มันเหมือนเมื่อกี้เลย อุ้ยนิวบอกแล้วว่านิวเป็นคนสร้างบ้านเก่ง <laughs> บอกแล้ว พ่อ
นี่เอานี่เอา
เขาบอกว่าถ้าซอมบี้อยู่ใต้ร่มอ่ะจะไม่เป็นไรแต่ถ้าโดนแดดมันจะไหม้ใช่ไหมแต่ซอมบี้ที่เนี่ยโดนแดดปุ๊บไม่เป็นอะไรเลย
อืม อืม
นี่เป็นไงพ่อบ้านยูเสร็จเรียบร้อย
อืม
ต่อไปการวางกระจก ชั้นที่2